ถามลูกคุณดูก่อนค่ะ กล้าบอกไหมล่ะว่าทำอะไรกับรถฉัน
พิมพ์เขาไปทำอะไรรถเธอ
แม่ผู้หญิงคนนี้เขาใส่ร้ายหนู
ให้ตายเหอะ ฉันไม่ได้อยากเสียเวลากับคนแบบพวกคุณเลย
Do you understand what I'm saying? No, what do you mean I'm not listening? No. You are lying to me. No. Hello? Hello? Oh, you fucking bastard.
นี่ครับ ขอบคุณที่ช่วยแจกใบปลิวให้นะครับ มีคนโทรมาตั้งหลายสายเพราะว่าเห็นข่าวจากใบปลิว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ แต่คอนโดที่ฉันกำลังจะไป ฉันยังไม่เคยไปมาก่อน คุณอยากฝากไปแจกด้วยไหม
แต่ว่ามันจะเสียเวลาคุณหรือเปล่า
ก็รีบเอามาสิคะ จะได้ไม่เสียเวลา
ได้ครับ ฝากด้วยนะครับ คุณ
จูนค่ะ
ผมปกป้องนะครับ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณจูน
ค่ะ เฮ้ย
ของเธอใช่ไหม ฉันเห็นคุณดูดบุหรี่ตั้งแต่เข้าร้านมา แล้วก้นบุหรี่ของคุณมันก็ตกอยู่ข้างรถฉัน แล้วเบาะรถฉันมันก็มีรอยจี้เป็นรู ฝีมือคุณใช่ไหม
ฉันสูบบุหรี่เป็นคนเดียวหรือไง
นี่คุณ ฉันไม่ได้อยากหาเรื่องคุณเลย ฉันต้องการให้คุณรับผิดชอบ
จะขู่เอาเงินเหรอ
ฉันต้องการให้คุณรับผิดชอบ ไม่ได้ต้องการเงิน
Sit!
เฮ้ย Get off me! ปล่อยฉัน ปล่อย
ว่าไม่ติดอะไรมาทำกับเบาะรถฉันแบบนั้น
ปล่อยปล่อย
นี่ตายแล้วนี่หยุดเดี๋ยวนี้นะหยุดนี่เธอมาทำอะไรลูกฉันเนี่ย
ปล่อย ปล่อย
ถามลูกคุณดูก่อนค่ะ กล้าบอกไหมล่ะว่าทำอะไรกับรถฉัน
พิมพ์ขึ้นไปทำอะไรรถเธอ
แม่ ผู้หญิงคนนี้เขาใส่ร้ายหนู
ให้ตายเหอะ ฉันไม่ได้อยากเสียเวลากับคนแบบพวกคุณเลย วันๆฉันแค่อยากขี่รถไปส่งอาหารให้ทันก็แค่นั้น กับอีกแค่คำว่าขอโทษเนี่ย มันยากนะหรือไง
ไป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 
เลือดใหม่หัวใจนักปรุง สตรีมตอนใหม่ที่แอป Monomax ดูสดพร้อมกันที่ช่อง Mono ยี่สิบเก้า